ลูกค้าได้แล้วครับ40 บาทครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เหนื่อยไหมที่รัก
ไม่เหนื่อยเลยที่รัก
วันนี้ผมขอเหมาของทั้งหมดในร้านคุณ
เจ นี่เราก็เลิกกันแล้ว คุณจะมาที่นี่อีกทำไม
มาทำไมงั้นเหรอผมไม่อยากจะมาเห็นไงไอ้หน้าไหนที่ทำให้คุณทิ้งความสุขสบายมาใช้ชีวิตลำบากหาเช้ากินค่ำแบบนี้ผมสู้มันไม่ได้ตรงไหนถึงทำให้คุณต้องเลิกกับผม
ทิ้ง
ไม่เป็นไร พอได้แล้ว จนถึงตอนนี้นายยังไม่รู้อีกเหรอว่าทำไมเราถึงเลิกกัน
ที่รัก ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องมาใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ วันๆกินแต่มาม่า
คุณพูดอะไรของคุณ กินอะไรอ่ะไม่สำคัญ แต่สำคัญที่ว่ากินกับใคร แต่ครั้งหน้าอย่าเทผงพริกหมดได้ไหม มันเผ็ด
ผมสัญญานะผมจะตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อที่จะให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้
จ้า คนเก่งของทิ้ง
รีบกินเถอะเดี๋ยวเย็นหมด
พับไปยังไงเนี่ยไม่เท่ากันเลย เสร็จละอะ ตั้งใจทำงานนะ รีบกลับมา สู้ๆ
ครับผมไปทำงานก่อนนะ ทิ้ง
บ๊ายบายนะ
ครับได้ครับบอสเดี๋ยวผมรีบจัดการให้นะครับ ขอบคุณครับ
ที่รัก ฉันลองคำนวณดูแล้ว ถ้าเราใช้เงินประหยัดอะเก็บเงินกันคนละ10,000สิ้นปีเนี้ยเราก็จะมี240,000แล้วก็จะสามารถวางเงินดาวน์ซื้อบ้านได้แล้วนะ
ไม่ ผมเพิ่งได้เลื่อนขั้นเมื่อเช้านี้อีกไม่กี่เดือนเราก็ซื้อบ้านได้แล้ว
จริงเหรอ เย้
ผมไม่เข้าใจทำไมเรื่องของเราต้องเป็นแบบนี้ทั้งที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดีผมก็หาเงินได้เยอะแล้วทำไมคุณยังต้องไปจากผม
ใช่ คุณหาเงินได้เยอะขึ้น และชีวิตของเราอ่ะก็ดีขึ้น แต่คุณอ่ะไม่เหมือนเดิม ตัวนี้ ก็ดีนะ
ถิง นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ก็วันนี้มีงานเลี้ยงที่บริษัทฉันก็เลยจะ
แต่คุณบอกคุณจะไปกับเพื่อนคุณไง ถิง ทำไมคุณเป็นคนทำอะไรอึดอัดญาติแบบนี้ เร็วๆหน่อย
คุณชอบกินเครื่องใน แต่คุณลืมไปว่าฉันอะแพ้เครื่องใน
เฮ้ยท็อปลูกค้ารายใหญ่วันนั้นอ่ะน่ารักมากเลยเนาะ
เออน่ารักอยู่ใช้ได้ใช้ได้
ใช้งานเสร็จยังอ่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เราออกมาทำไมทำไมไม่ทำต่อ
กินก่อน
อันนี้ทิ้งไส้ย่างร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ ทิ้ง นี่ผมก็พาคุณออกมาแล้ว คุณจะต้องการอะไรอีกคุณเลิกงี่เง่าได้แล้วดูสิ มีแต่คนมองเรา
เอาไม่กินเหรอใช่เอาดิ
ไป
อืม อร่อยเนี่ย
เจ หยุดเล่นเกมได้แล้วเนี่ยกินเสร็จทำไมไม่เอาไปล้าง รีบเอาไปล้างแล้วก็มาช่วยฉันทำงานบ้านช่วยกันทำอาจจะได้เสร็จเร็วๆ
นี่ผมทำงานเหนื่อยๆมาทั้งอาทิตย์ผมเล่นเกมแค่นี้มันจะเป็นอะไรไปอีกอย่างนะผมก็เป็นคนหาเงินเลี้ยงคุณคุณทำงานบ้านแค่นี้คุณก็เหนื่อยแล้วเหรอ หงุดหงิดน่ารำคาญเว้ย
คุณกลับไปเถอะแล้วอย่ามาหาฉันอีก
ทิ้ง ผมขอโทษ คุณให้โอกาสผมนะผมขอร้อง นี่คุณใจรถคุณใจบ้านผมยกให้คุณหมดเลยคุณออกจากชีวิตเขาเถอะ
พอได้แล้ว ตอนที่เราอยู่ด้วยกันคุณก็ไม่มีอะไร คุณคิดว่าที่ฉันเลิกกับคุณอะเพราะเงินงั้นเหรอใช่เขาไม่มีเงิน ชีวิตฉันกับเขาตอนนี้ลำบากมาก แต่เขาก็รักฉัน ดูแลใส่ใจฉันด้วยทั้งหมดที่เขามี ฉันยอมสู้และอดทนสร้างไปกับเขาความรักอะคือคนสองคนช่วยกันสร้าง แต่คุณอะกลับมาทำลายมันทีละนิด ทีละนิด จนไม่เหลืออะไรเลย คุณกลับไปเถอะ แล้วอย่ามาหาฉันอีก
ขิง เธอเป็นผู้หญิงที่กินมาม่าด้วยกันก็มีความสุขได้ แต่เธอก็เป็นผู้หญิงที่ใช้เงินตาเท่าไหร่ก็ไม่อาจซื้อใจเธอได้
ที่รักรีบเก็บของกลับบ้านกันเถอะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ